อมนิ้วทำไมครับ สวัสดีก่อนแล้ว สวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหน่อยครับ สวัสดีพี่ๆหน่อยครับ เขิน เขินเหรอ เขินเหรอครับ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆหน่อยเร็ว <laughs> ไม่เขิน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทำยังไง สวัสดีทำยังไงครับ สวัสดีน้องเคนตะทำยังไง เขินเหรอ พี่เคนตะเขินทำไมเนี่ย เขินเหรอครับ เขินเหรอครับ นี่ พี่เคนตะเขิน เขินเช้าเช้าเหรอ เขินเช้าเช้าเหรอครับ เขินเช้าเช้าเหรอครับ เขินใหญ่เลยอ่ะ พี่เคนตะเขินเช้าเช้าเหรอครับ เขินเช้าเช้าเหรอครับ ยิ้มหวานทำยังไง ยิ้มหวานให้เช้าเช้าทำยังไงครับ อ่ะยิ้มหวาน อ่ะยิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานให้สาวๆทำยังไงนะ ยิ้มหวานให้สาวๆทำยังไงนะ คึกคักเหรอ คึกคักเหรอ นี่ คึกคักคึกคัก คึกคักคึกคัก ยิ้มหวานแล้ว ยิ้มหวาน ยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานนี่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  ไอ้นี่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  เฮ้ย ไอ้จึงไอ้จึงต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 ึง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยคอหายไปไหนอ่ะพี่เคนตะคอหายไปไหนเนี่ย อุ้ย พี่เคนตะคอหายไปไหนเนี่ย ว้าย พี่เคนตะคอหายไปไหนครับอ้าว ว้ายอุ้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 ย อุ้ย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  ว้าย ดูทำหน้าตา ดูทำหน้าตา ดูทำหน้าตาอะไรเนี่ย กรี๊ดเหรอจะกรี๊ดเหรอ กรี๊ดเหรอ จะกรี๊ดเหรอ จะกรี๊ดเหรอ กรี๊ดกา กรี๊ดกา กรี๊ดกานะครับ กรี๊ดกา อ่ะยิ้มหวานทำยังไงยิ้มหวาน ยิ้มหวานให้เช้าเช้า สวัสดีครับยังไงดูทำดูทำ เดี๋ยวโป๊ะโป๊ะปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนครับ ยิ้มหวานให้เช้าเช้าทำยังไงครับ ยิ้มหวานให้เช้าเช้าทำยังไงครับ <laughs> พี่เคนตะเล่นกับพี่กระต่ายไหมครับ เล่นกับพี่กระต่าย เล่นกับพี่กระต่ายนี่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 มันเขี้ยว นี่มันเขี้ยวเลยมันเขี้ยวพี่กระต่ายเลย อ่ะพี่หมีไหมพี่หมี พี่หมี เล่นกับพี่หมีดีกว่านี่จะกินหัวพี่หมีแล้ว กินหัวพี่หมีไปแล้วเรียบร้อย อุ้ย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 มันเขี้ยวมันเขี้ยว พี่ยีราฟจะเดินมาหาแล้วนะคะพี่ยีราฟจะมาหาแล้ว แฮมมา พี่ยีราฟมาหาแล้วครับ เฟียงพี่ยีราฟทิ้งแล้ว อ้าวไม่รักพี่กระต่ายแล้วเหรอเนี่ยพี่กระต่ายเนี่ย รักพี่กระต่ายไหมเนี่ยรักพี่กระต่ายไหมตอนกลางคืนนอนกอดทุกคืนเลยนะรู้ไหมเนี่ย เนี่ยพี่กระต่ายตอนกลางคืนพี่กระต่ายจะนอนข้างๆเนี่ยพี่กระต่ายนอนข้างๆน้องอะ นี่ เอาพี่หมีก็ได้เอามาปะเอาพี่หมีไหม อืม หมั่นเคี้ยวอะไรอ่ะ เฮ้ยโป๊ะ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 ปิดไว้ก่อนปิดไว้ โป๊ะโป๊ะ เอาโป๊ะโป๊ะอ่ะ คึกคัก คึกคักจังเลย คึกคักจังเลยอ่ะ ว้าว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกอดพี่กระต่ายเหรอครับ ยิ้ม ยิ้มยิ้ม ติ๊งติ๊ง หมันเขี้ยวเหรอหมันเขี้ยวพี่กระต่ายเหรอ อืม โอ้ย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 หมันเขี้ยวพี่กระต่ายหนักมากอุ้ย เฮ้ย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  มันเขี้ยวพี่กระต่ายจังเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิ้มหวานทำยังไงครับลูก ยิ้มหวานทำยังไงครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมันเขี้ยว หมันเขี้ยว อุ้ยคอหายไปไหนเนี่ย <laughs> คอหายไปไหนเนี่ย อุ้ยทำไมขาใหญ่จังเลย ใครขาใหญ่ที่สุด ต้องเลย ต้องกรีดเลย ไม่ต้องกรีดเลยครับ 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 ตอนนี้น้องก็กำลังเริ่มจะ กินเท้าตัวเองแล้ว เริ่มแล้วครับ จะกินเท้าแล้วครับโอ้ยหิว หิวมาม่อมเหรอ หิวมาม่อมเหรอ เฮ้ย เสียงดัง เสียงดังโวยวาย อ่ะบ๊ายบายพี่ๆหน่อยบ๊ายบายพี่ๆค่ะหน่อย อ่ะบ๊ายบาย อ่ะสวัสดีก่อน สวัสดีทำไง สวัสดีทำยังไงอ่ะ สวัสดีพี่ๆก่อนเร็ว เอาไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหิวมัมมัม <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ